มาตามเรื่องเจ้าแม่เงินกู้ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะเป็นเจ้าแม่เงินกู้ที่ต้องให้ลูกหนี้ถ่ายภาพเปลือยท่อนบนเปลือยท่อนล่างมาให้ก่อนที่จะให้เงินกู้แล้วถ้าเกิดผิดนัดชำระก็จะมีการโพสต์ประจานค่ะเหตุการณ์นี้ทางเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้มีการโพสต์เรื่องราวของผู้เสียหายนะคะก็จะมีผู้เสียหายอยู่หลายคนค่ะโดยทางลูกหนี้อย่างคุณเอกได้ติดต่อไปกู้เงินกับเจ๊แทนเป็นเจ้าแม่เงินกู้คือเงื่อนไขอะค่ะต้องถ่ายรูปตัวเองคู่กับบัตรประชาชนถ้าเป็นผู้หญิงให้ถ่ายรูปคู่กับช่วงบนโดยไม่สวมเสื้อถ้าเป็นผู้ชายให้ถ่ายรูปคู่กับช่วงล่างโดยไม่ใส่กางเกงแล้วก็ต้องเห็นใบหน้าคนกู้อย่างชัดเจนเอกสารทุกอย่างจะเป็นความลับและจะไม่เป็นความลับก็ต่อเมื่อลูกค้าขาดส่งเงียบแล้วก็หาย เนี่ยแหละค่ะ ก็มีผู้เสียหายหลายคนนะคะที่ต้องถ่ายภาพแบบนี้ไป หลังจากนั้นค่ะทางคุณเอกก็ยังบอกว่าเจ้าแม่เงินกู้คนนี้ก็คือเจ๊แทนที่จังหวัดปราจีนบุรียังให้เงื่อนไขเพิ่มเติมมาบอกว่า Facebook ก็ต้องเปิดเป็นสาธารณะแคปหน้าจอ Facebook กับเพื่อนในเฟซที่มีการแท็กหากันอย่างน้อย3คนอย่างเช่นแฟนถ้าไม่มีเฟซก็เป็นเฟซของญาติพี่น้องพ่อแม่แล้วก็ส่งเบอร์โทรคนกู้เบอร์โทรคนค้ำแล้วก็ให้ถ่ายรูปครอบครัวส่งไปให้ด้วย หลังจากนั้นค่ะทางคนกู้ก็บอกว่าทางเจ้าหนี้ก็โอนเงินมาให้ตอนนั้นขอกู้500บาทจริงๆแล้วจะกู้1,000แต่เนื่องจากเป็นคนกู้รายใหม่เจ๊ก็บอกว่าก็จะต้องเริ่มต้นจาก500ก่อนหลังจากนั้นพอส่งหลักฐานไปครบเจ๊เขาก็โอนเงินมาให้400บาทกำหนดคือ7วันแต่พอถึงกำหนดค่ะหาเงินไม่ทันที่จะปิดยอดได้ปรากฏว่าเจ๊เองก็มีการโพสต์ประจานล่าสุดนะคะเจ๊แทนพร้อมด้วยสามีไปติดต่อเข้ามอบตัวแล้วนะคะกับผู้กำกับการของสภ.ศรีมหาโพธิ์พันตำรวจเอกมงคลโทเป๋า โดยพันตำรวจเอกมงคลก็ทำการสอบสวนด้วยตัวเองเลยค่ะสอบสวนนานกว่า1ชั่วโมงนะคะทางเจ๊บอกว่าตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนขณะที่ผู้กำกับบอกว่าทางเจ๊กับสามีเดินทางติดต่อเข้ามอบตัวด้วยตัวเองก็มีการแจ้งข้อหาค่ะปล่อยเงินกู้นอกระบบประกอบสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตเบื้องต้นทางเจ๊แทนเองให้การรับสารภาพนะคะตำรวจยึดโทรศัพท์มือถือ2เครื่องค่ะแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนทำการตรวจสอบหลังจากที่มีการแจ้งข้อหากับทางเจ๊แทนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดหมายก็จะทำเรื่องส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
นี่นะครับ